Honda Civic Dimension ปี ศูนย์ห้า ครับ ตาเหี่ยว สีสันรอบคันสวยนะครับ รถโหลดจัดทรงใส่แม็กให้เรียบร้อยครับ สีสันสวยนะครับ แจ้งสองสีลงเล่มเรียบร้อยครับ ขับเข้าด่านได้สบายเลย ภายในเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น วิทยุจอสองดินมีนะครับ ไปไล่เอา เล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษีหกหกนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดครับ สี่บาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ พับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ ทรงหล่อๆ สีสวยครับ ไม่ต้องกลัวตำรวจครับ ขี่เข้าด่านได้เลย รถเล่มพร้อมเอกสารครบ สีแจ้งลงเล่มแล้ว ช่วงล่างดีครับ ขับขี่ดีเลย นี่ครับ ประมาณนี้เลย ตัดเครื่องให้ชม ติดแล้วนิ่มๆ เสียงท่อเพราะๆ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ ผมว่าสวีทโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ทรงหล่อๆสีสวยเลยครับ